สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาติดต่อพบแพทย์ด้านใดคะ
พาพ่อมาตรวจเบาหวานค่ะ
ได้ค่ะเชิญด้านนี้นะคะ เดี๋ยวรบกวนขอบัตรประชาชนด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญด้านนี้นะคะ
โดยรวมอาการแล้วก็ผลเลือดอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมระดับน้ำตาลได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามน่าจะจำเป็นจะต้องใช้ยาเพื่อช่วยควบคุมเรื่องของเบาหวานนะคะ
ครับผม
ก็ณตอนนี้รายการยาที่ทานอยู่ก็จะมีดังนี้นะคะ
แล้วยานี่ผมไปซื้อข้างนอกได้ไหมครับผม
สามารถไปซื้อข้างนอกได้ค่ะ ในปัจจุบันเนี่ยทางโรงพยาบาลของภาคเอกชนได้เข้าร่วมโครงการสุขกายสบายกระเป๋า
อืม
เราก็จะสามารถออกตัวรายการยา แล้วก็สามารถไปเปรียบเทียบตัวราคายา แล้วก็ซื้อข้างนอกได้ค่ะ
สวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณหมอจะยากลับบ้านสามรายการจะเป็นรายการยา มีชื่อยาวิธีทานแล้วก็รูปภาพเม็ดยาเพิ่มเติมนะคะ คนไข้สามารถนำ list นี้ค่ะ ไปหาซื้อยาตามรายการในร้านยาแถวบ้านได้เลย หรือว่าสามารถสอบถามข้อมูลจากร้านยาใกล้ฉันได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพอดีอยากซื้อยาตามใบสั่งยาของคุณหมออะค่ะ
ที่ร้านยาของเรามีครบทุกตัวเลยค่ะ รับทั้งหมดนี้เลยนะคะ ที่ร้านยาของเราเข้าร่วมโครงการสุขกายสบายกระเป๋าด้วยนะคะ หากครั้งหน้าคุณลูกค้านำใบสั่งยาสามารถเข้ามาซื้อที่ร้านยาได้โดยตรง
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ